โลโล12เอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 22 นะครับผม และที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือป้ายโฆษณา Farming Simulator 25 นะครับผม อีกประมาณ 4 เดือนครับผม รอกันไปยาวๆครับผม เอาละตอนนี้เราก็อยู่กับจอนเดียนะครับผม ซีรีส์8 หรือเปล่า เดี๋ยว ลืมชื่อจอนเดีย 8R นะครับผม 410 นะ สำหรับเครื่องยนต์ก็ 458 HP นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ใส่ผาน 7 นะครับผม ใส่ผาน 7 ผานไถนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะไปไถนานะครับผม ซึ่งมีงานเข้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาไถนากันเลยดีกว่านะครับผม เจ้าของไร่น่าจะรอนานแล้ว เปิดแผนที่ก่อน น่าจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ไปเรา เอ้ย รถ โอเค ไปครับ ไปทางนี้ได้ จัดไป โอเค เลยเตลิด ทางนี้ เอาละไปครับ โอเค มุมกล้องด้านในมั่งครับ นี่ โอ้โห โคตรเท่ ถึงยังวะ ข้างหน้าครับผม ซึ่ง3แปลงนี้ก็แปลงไม่ใหญ่มากครับผม ก็คิดว่าน่าจะนานอยู่เหมือนกัน นี่เลย ฝ่าเข้าไป นี่รถไถเราไปได้ทุกที่ นี่ โอเค นี่แปลงที่1แล้วก็แปลงที่2โอ้แปลงที่3ก็ตรงนี้เลย ว้า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มการไถกันเลยนะทุกคน มาเจ้าของไร่ไปไหนวะเนี่ย ไปซื้อ M100 เหรอ เดี๋ยวตั้งลำก่อนนะ เอาละตรงนี้น่าจะได้ ต้องเหยียบแบบนี้ โอเค ไถนาจ้า ไถทุ่งข้าวตะวัน ทานตะวัน ซึ่งเจ้าของไร่ก็จะปลูกอะไรของแกก็ไม่รู้นะครับผม ต้องรอดูกันไปนะครับผม โอเค ซึ่งผมจะไถตัดร่องไปก่อนตอนนี้ ไปโอ้วิวดีนะตรงนี้ วิวอย่างสวย ครับ วด เฮ้ยเจ้าของไร่ไปซื้อ M100 นานยังวะ วันนี้ก็น่า จะไถหมดหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย รอดูกันไป ผมน่าจะไถเองแปลงเดียว โอเค ตัดร่องเรียบร้อย เดี๋ยวผิดร่องผิดร่อง เฮ้ยจริงๆมันต้องเหยียบ ตรงนี้ นี่แหละ โอ้ดูก้อนขี้ไถครับผม สวยงาม เดี๋ยว ผิดระบบผิดระบบตายเถอะ เอ้ายังผิดร่องอยู่ ชี้หายแล้ว โอเค เอาละ ผมว่าผมต้องได้ไปเปลี่ยนไถแน่นอน เฮ้ยเปลี่ยนผานนะ เดี๋ยวเรา ผมว่าเราเปลี่ยนผานกันดีกว่า เดี๋ยวผานนี้ ถอดไว้ตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ผานยักษ์กันเลย คน ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้ นะครับ จำทางกลับบ้านได้อยู่ไปเปลี่ยนผานก่อน <laughs> ผานนี้รู้สึกว่ามันช้าไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ต้องเลี้ยวตรงนี้ คันเดียวเต็มถนนเลย มีรถหรือเปล่า มีขอผ่าน โอเค มาเก็ตอยู่ตรงนี้ ขอซื้อผานใหญ่หน่อยครับ นี่มันใหญ่ไหมอันนี้ก็ใหญ่อยู่ รถเรามันกี่ HP วะเดี๋ยวดูกัน458มันจะลากหางไถได้ไหม ลากได้ครับผม จัดไป จริงๆมันมี option เสริมนะครับผมแต่ผมไม่ใส่นะ โอเค นี่ ไถยักษ์ไถยักษ์มาแล้ว ขอเสียบหน่อย โอเคครับผมไปทำงาน ไปที่ไร่ต่อ ต้องตีโค้งไหมเนี่ย โหขนาดตีโค้งแล้วเนี่ย โอเค ซอยนี้ซอยนี้ โอเคโหบรรยากาศ พื้นที่โล่งโจ้งบรรยากาศน่านอนเว้นมาก โอเคแต่ตอนนี้เราต้องรีบไปเดี๋ยวเจ้าของไร่ด่า โอเคผมมาแล้ว ไปได้ทุกที่ นะผมคงต้องตั้งไถก่อน โอเค ต้องไปเริ่มจาก ฝั่งนู้น จริงๆฝั่งนี้ก็ไถได้เลย ปึ๊บ ตั้งลำก่อนนะ โอเค ใส่เลย ลากไหวไหมน้อง โอ้โห นี่แหละ ผานโคตรใหญ่กี่ผานวะเนี่ย 4 5 6 8 8 12โอ้โหผาน12ครับผม โอเค ไปแล้ว เจ้าของไร่เราไปซื้อ M100 อยู่ ซื้อเครื่องดื่มอยู่ อีกโค้งก่อนแปลงของใครไม่รู้ <laughs> เหยียบไปหมดอะ โอเค ได้อยู่นะ2 ไมล์ เดี๋ยวจังหวะนี้ ก็ปล่อยไถไปเลยกันเลยทุย เดี๋ยวก็ ปล่อยไถไปเลยนะครับผมจังหวะนี้